สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม adustytrip
ร้อน
ว่าแต่ทำไมทุกคนแต่งตัวกันแบบนี้ นัดกันมาแบบให้แต่งตัวแบบมาทะเลทราย แต่งตัวฤดูร้อน
ร้อน
ดูพี่อันดูพี่อัน
ร้อน ร้อนร้อน
ไฟลุกหัวมาเชียว
ดูสองคนนี่ไม่เปลี่ยนไปเลย วันนี้นะคะ เราจะพยายามขนของขึ้นรถให้ได้มากที่สุด มาดูซิว่าเราจะไปไกลได้มากแค่ไหน ปะ
เอารถอะไรไปรถตู้หรือว่ารถเก๋ง
เอารถตู้ดีกว่า น่าจะขนของได้เยอะ
รถตู้นะโอเครถตู้รถตู้
เอ้า แล้วนี่ติดมือมาจะเอาออกยังไง กด Z
กด F ครับ
กด F
F กับหรือไม่ก็ Z
โอเค เอาไปเอาไป ไปเอาไปยัดใส่ในรถ
ขนมวาง
ติดไม่ได้วะ
มาแล้วค่ะ ของเอาไปประกอบเด้อ โอ้ย มีรูปหมาด้วย
ย้ายมาไว้ในรถ
เอาไปด้วย เอาไปด้วย โอ้ รูปแมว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 
นี่
โอ้โห
โอ้
เท่ ติด
เออนี่แหละนี่แหละติดเข้าไปติดเข้าไปหัวหอมนี่เรา
เอาแปะ ถังน้ำมันมาแล้วจ้า
ต้องเป็นทรงสปอร์ตรถแวนหน่อยเราจะมีล้อรถอยู่ข้างหลัง
นี่แปะตรงนี้
เดี๋ยวทดลองเติมน้ำมันก่อน
ล้อสำรองล้อสำรอง
เอาผมเปิดให้แล้วพี่
เอาล้อสำรองไปด้วย
ใส่ยางโอ้ย
โอเค โอเค เอาอันนี้ไปด้วย แบบกันชนหน้า กันชนหน้า ใส่
นี่เป็นไงลู่ลมลู่ลมลู่ลม
นี่ เอาแปะ
จะขนของไปให้มาก
นี่อ่ะ
ไม่ได้ฮะ
ที่สุด
โอ้ย
<laughs> เอาประตูไว้ด้วยประตู
ประตูสำรอง ประตูสำรอง เอาไป นี่
ออปติมัสออปติมัสมุย
ติด
โอ้ฮะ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 
นี่เป็นไงโมเป็นไงล่ะ
ได้ดิ
เผื่อยางแตก เผื่อยางแตก
ติด
เดินหน้าเดินหน้า
ติดครับขยับไม่ได้
ไม่
โอ้
ใครทำรถ
ล้อ
โอ้ไม่
ติด
มันขัด
โอ้ยเราของเราเยอะขนาดนี้เราจะทิ้งไปได้ยังไงโอ้ยไม่ได้ โอ
มันขยับไม่ได้ค้รับขยับไม่ได้เลย
รถมันขยับไม่ได้แล้วแบบนี้เราจะไปยังไงเนี่ยเย้ยแมดแม็กกูความฝันกูจบแล้ว
เช้าอันสดใสและหน้าไมเคิลแจ็คสัน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ กับการที่แบบรถมันไปไม่ได้อะรถมันหนักต้องใช้เวลาแบบข้ามวันข้ามคืนเลยกว่ารถจะสตาร์ทได้ โอเค พร้อมกันหรือยังทหาร
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วปะเดินทางกัน จะไปถึงไหนเชียว ได้ข่าวว่าหม้อน้ำของเราใกล้หมดแล้ว
ใช่น้ำเหลือ1 ลิตรนิดเดียวแค่ขยับรถอะน้ำ
มันจะไปไกลถึงไหนอะ
ไม่รู้อะ
ดูพี่อันเขานั่งเคร่งเครียดมาก
เราเจอภัยพิบัติแล้วนะตอนนี้
ขับดีๆโชเฟอร์ขับดีๆ ประตูปิดหรือยังอย่าลืมเปิดแอร์ด้วย
พายุทะเลทรายใช่ไหม
ไม่ใช่พายุ
ตก
มัน
ฮะ
ฟ้าผ่า
คือฝนฟ้าผ่า
เอ้า
ขับดีๆขับดีๆเฮ้ย
มีฟ้าผ่าเหรอ
นิ่งๆดิขับนิ่งๆ
โอ้
เออ
อัปเดตใหม่ มีฟ้าผ่า อย่านะ
นี่ไงหัวผมนี่สายล่อฟ้าของดีเลย
<laughs> อย่านะไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันจะตกไม่ได้ ฉันจะปกป้องไมเคิลแจ็คสันไปชั่วชีวิต
คุณหลอนรูปไมเคิลแจ็คสัน
<laughs>
นี่เห็นแค่รูปนี่เสียงก็ลอยมาแล้ว
อุ้ย
เราจะไปไหนเขาจะไปกับเราด้วย
เฮ้ยรถโดนฟ้าผ่า
ใช่
ใช่เมื่อกี้นี้ฟ้าผ่าหลังรถเรา ไปพี่คิว10,000
มี
เมตรพี่
เราต้องแวะแล้วแหละนะ
ไหนมีที่แวะด้วยเหรอทำไมผมมาผมไม่เคยเห็นอะไรแวะเลย
เออ เนาะ
อุ้ยคนยืนเต็มทะเลทรายเลยไม่จอดรับเขาอ่ะอุ้ยคนเต็มเลยสงสารเขารับไปด้วยอ๋อกระบองเพชรนี่เอง
ด้านหน้านะพี่ พัดหน้าเดียวว่ะ
โอ้หลอนแล้วหลอนแล้ว ก็อย่างว่าเฮ
อุ้ยขี้ควายคล้องโคตรใหญ่
ยเหมือนประตูออกเลย
เฮ้ย
จอดทำไมอ่ะ
มันร้อน
เครื่องควันขึ้นแล้วตอนนี้
เอ๊ะ
เอาน้ำมาเดี๋ยวเติมน้ำให้
ไหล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 
เฮ้ยเฮ้ยไฟลุกไฟลุก
รถไหล
เบรกมือเบรกมือเบรกมือ
ไปจากหัวพี่อันใช่ปะ
โอเค
ไปลูกอะไรไปจากหัวผมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันไหลเร็ว
รถไล่รถไล่
เบรกมือเบรกมือเบรกมือ
มากเลย
มันกดไม่ได้อ่ะเบรกมือกดไม่ได้
หาเบรกมือช่วยพี่คิดไม่ได้
เปลี่ยนโซเฟอร์ป่ะเปลี่ยนโซเฟอร์กัน
โอ้ยร้อน
อากาศก็ร้อนแล้วหัวเธอร้อนยิ่งกว่าโอเค
ผมจะมาตรงนี้แล้วกัน
น้องหมาปลอดภัยไหมเอ้ยไม่ใช่สิน้องแมวปลอดภัยไหมเราจะเอาน้องแมวไปด้วย
แม่งแล้วปืนไม่มีลุยกูซื้อปืนมาสักก็ดีมาโถเอ้ย
น้องแมวอยู่นี่ไปก่อนนะนี่
แล้วแม่งวิ่งไล่ไม่หยุดเลยนะ
เสียสละ
ไม่มีปืนไม่มีปืน
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เฮ้ย AK AK AK
หยิบออกมาหยิบมา
โหแล้ว
อ่ะล่อมาให้ละล่อมาให้ละ
ตายแล้วกู
ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ปืนติด
โอ
ชิบหายแล้ว
้
ขึ้นบ้าน
ทำไงดีวะ
ขึ้นหลังคาได้
ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านแล้ว
ได้ยิงได้ละตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ตรงแทงน้ำตรงแทงน้ำตรงแทงน้ำ
แตก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอเค อย่างไรก็ได้ปืนวะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยคนก็เหนื่อยคนก็เหนื่อย
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเสียงอะไร
เฮ้ยไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นมาแล้ว
เออทอร์นาโดทอร์นาโด
เร็ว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  พายุมาแล้ว
กำลังเติมน้ำอยู่
อ่ะพี่เอา
เร็วๆผู้ชายผู้ชายทำงานทำงาน
แก๊ส
น้องอุ้ยน้องแมวน่ารัก
ไป
เราจะไปด้วยกันนะ เอ้ยใครมาเยี่ยวข้างรถวะ
อ่าโล่ง
เร็วเข้าเร็วเข้าพายุมาแล้วพายุมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
คิวไปเยี่ยวข้างรถได้ยังไงอะอ้าว แค่เนี้ย
โอ้ยคนเลยมันเยี่ยวเป็นเลือดเลยเหรอวะเนี่ย
โอเคไปเดินทางกัน
ไปไปไป go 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 go
ไม่มีอะไร แล้ว
go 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 แวะบ้านไหมหรือไปเลย
แวะหมดเลย
บ้านหลังนี้ไม่ค่อย
แวะทุก
บ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ
แวะก็แวะแวะหมดแหละแวะหมดแหละเรามาผจญภัยไง
อุ้ยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ด้วย
โอ้พายุทะเลทรายมา
อุ้ยเชี่ยมีซอมบี้ตัวนึง
โอ้
อุ้ย ปืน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 ใครมีปืน้
เอ ย โคตรยิง
อย่ายิงมั่วนะ กระสุนมีจำกัดนะ
โอเค
อ่ะอัน
โอเค
ปะ
นี้ตัดอันนี้ตัดหรือยัง
พายุสงบแล้วเราจะไม่ตัดเราจะไปเรื่อยๆ
อะไร ใช
ทีวี่มาทำมะเขืออะไรวะเนี่ยทิ้งได้ไหมเนี่ย
เอาไว้ดูไงเอาไว้ดูไงเวลาเงาเงา
<chuckles> ไปงั้นเราไปกันดีกว่า
เหมือนเราจะเปลี่ยนที่กันนะ
โอ้โฮแม่งเคืองหัวไฟตัวเองชิบหายเลย
จะใส่มาทำไม
หัวร้อน
เหมือนรถเราติดเทอร์โบไงติดเทอร์โบ
มาแล้ว2,000 เมตรแล้วนะครับตอนนี้
เออเราพิชิต2,000 เมตรแล้วฝืนพรหมลิขิตพิชิต2,000 เมตร
อุ้ยมืดอ่ะ
เราควรตายตั้งแต่100 เมตรแรก
เราควรตายตั้งแต่ประกอบรถและหิวตายประกอบนาน
มีบ้านอยู่ด้านซ้ายมือ
อาๆด้านซ้ายมือนะจอดๆๆๆๆยอ
จอดจอดจอด จอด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 
เผื่อมีปืนอีกสักบอกเผื่อมี
รถควันขึ้น
น้ำหมดหรือเปล่า
ปืนอีกสักบอก ซอมบี้ปืนๆๆๆใครก็ได้หยิบปืนมาที
เฮ้ยรถไหลรถไหล
ไล่รถไล่รถไล่รถ
ดึงเบรกมือไหม
ดึงแล้วดึงแล้ว
ปะเรารอให้เช้าก่อนใช่
อุ๊ยจะรอเช้าเลยเหรอ
ถังน้ำที่เราพกมาล่วงหายครับ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็เริ่มมองเห็นแสงสว่างกันแล้วตอนนี้มีปัญหาก็คือ
บอกมีน้
น้ำหมดเปลี่ยนเขาเสียเงินตั้งหลายบาทสุ่มเอาน้ำใช่ไหม
ทะเลทรายแบบ
ใช่แล้วเมื่อกี้เหมือนจะเจอแล้วด้วยนะโอ้แย่ว่ะ
โอ้ดู ทุกคนพี่อันสุ่มมาเต็มเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้น้ำ
พดไม่ได้เกิดเหรอ
พดไม่ได้เกิด เราจะเอาค่าที่ชุบพดนี่แหละมาสุ่มแทน พดโดนตัดสิทธิ์แล้ว
<laughs> โอเค
พังพัง
มีน้ำไหม
น้ำมันเครื่อง
นั่นไง
อ๋อเจอแล้วเนี่ยผมเจออย่างงี้เลยเมื่อกี้นี่แล้วมันหายไปอะแม่ง
เออแจมนี่แหละ
โอ้โฮ
โอ้โห
ติดรถไปติดรถไป
บอกเลยตอนนี้คือน้ำมันกับไอเนี่ยเราไม่อึดแล้ว
ไม่จำเป็นแล้วหาแค่น้ำ
ใช่
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพายุมาว่ะ
ปะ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 พายุมา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไปกันเลย
วิวิพายุ โอเคน้องแมวยังอยู่
ไป โอ้โหพายุทรายมาอีก ไม่ใช่พายุทรายดิพายุฝนฟ้าคะนองเอ้ยขยับดิเว้ย
เย้ 4,000แล้ว
เอารถไม่ขยับ
มันเป็นเพราะอะไร
ควันขึ้นควันขึ้น เหมือนมีควันอะไรขึ้นเลยนะรถอ่ะ
น้ำน่าจะแห้ง
น้ำหมดอีกแล้ว
มันแห้งเร็วอะไรขนาดนั้น
ไอ้เอาฝนน้ำฝนมาใส่แทน
เปิดเลยเปิดกระโปรงหน้ารถเลย
ใช่ใช่
โอ้โฮนี่ฝนตกแบบนี้เครื่องมันต้องเย็นสิ
โอ้เร่งไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวผมดันรถให้พี่คิวไม่ยากหรอก
อะ ไม่นะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราจะดัน
หัวเธอโลฟ้ามากเลย มาดูซิว่ารถ พังๆ คันนี้จะไปถึงไหนกัน ก็เห็นถังน้ำอยู่ข้างบนหลังคาอยู่โอ้ยเฮ้ย
ว้า
โอ้โดนเต็มๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
รถกู
น้ำมัน อยู่ตรงนี้หายหมดเลย สนิมขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อมรถซ่อมรถโหแม่งนี่มันพรจากพระเจ้า
โอ้โห กลายเป็น
คำ
โอ้โ
ซากรถเหมือน
สาป
ห
เดิมเล
คำสาปจากพระเจ้า
ย
กระจุยกระจายหมดเลยทีนี้
มันก็ลงมาแบบ เอ้ย เดี๋ยวนะไมเคิลแจ็คสันเขาหาย โอ้โอ้โอ้โอเคน้องแมวเขายังอยู่
โอ้ไม่นะ
โอ้น้องแมว น้องแมวอยู่นี่ก่อนนะคะ
อะไรฟ้าผ่าทีเดียวสนิมขึ้นเลย <laughs> เวอร์ไปปะเนี่ย
คนละไม้คนละมือเอามาติดเหมือนเดิมวิน้ำหมด
เราคงจบลงแค่นี้กันสินะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่
ใช่จนกว่าน้ำจะหมด
ทรัพย์สินของเขาแป๊บนึง
อุ๊ยเครื่องยนต์
แป๊บนึง เอาน้องเหมียวขึ้นรถ
เครื่อง
ด้วย
เครื่องยนต์ยังอยู่ใต้ท้องรถอยู่เลย ผมมองไม่เห็น ชิบหายแล้วผมหยิบเครื่องยนต์ไม่ถึง อุ้ยรถตู้เอารถผีมาอีก เออดีที่มันแม่นี่
เฮ้ย รถไหลนี่ไงนี่ไง นี่ไง มาหยิบเอา นี่ไงอัน
เฮ้ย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 รถไหลรถไหล
เอาจบจบคลิปเลยตัด
เออ
โอเค
จบเลยฉันจะไปอัดคลิปฉันต่อ
โอเค ปิดคลิปค่ะทุกคน